สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำคลิปเอาภาพการถล่มรัสเซียของทางยูเครนเนี่ยมาให้ทุกคนดูถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการถล่มสนามเพาะด้วยรถถังด้วยปืนใหญ่หรือว่าด้วยโดรนเองก็ตาม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโอ้โห ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันดูจะมีแต่คลิปของทางฝั่งยูเครนถล่มรัสเซียกันยับยับเลยอ่ะทำไมในแผนที่เนี่ยนะครับเฮ้ยมันไม่เห็นมีการลุกคืบอะไรกันเท่าไหร่เลยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยูเครนเองเนี่ยก็ไม่เห็นจะชิงดินแดนกลับมาได้สักทีทั้งที่ก็มีแต่คลิปบุกรัสเซียถล่มรัสเซียจนเละไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เองเนี่ยก็เลยจะมาแถลงไขเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังกันนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนจะได้เห็นภาพตรงกันและเราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาที่เราจะเล่าเนี่ยคือเราพยายามจะเล่าจากมุมที่เป็นกลางแล้วกันนะครับเพราะว่าหากเรามองกันในแง่มุมของสงครามเองเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราจะต้องเข้าข้างฝ่ายไหนถูกป่ะแต่เราต้องมองความเป็นจริงว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเลยนะครับผมเหตุผลแรกที่โอ้โหยูเครนเนี่ยมีคลิปเยอะมากถล่มรัสเซียยับแต่ทำไมในแผนที่ดูจะลุกคืบอะไรไม่ได้สงครามเนี่ยอยู่ในสถานะที่เรียกกันว่า stalemate ก็คือไม่มีใครกินใครกันลงนะครับอยู่แบบเท่าๆเดิมตลอดเวลาอาจจะมีกินกันนิดหน่อยผ่านกันไปอ่ะบุกบ้างนิดโดนกินบ้างหน่อยผัดกันไปอย่างเงี้ยอะไรครับผมแต่มันไม่ได้เป็นแบบว่ามีการลุกสำคัญที่โอ้โหยึดทีเนี่ยหายไปทั้งภูมิภาคหายไปทั้งเมืองเลยตรงเนี้ยไม่ได้มีเกิดขึ้นมานานหลายเดือนแล้วนะครับสงครามเนี่ยติดอยู่ในระยะนี้มานานแล้วนั่นทำให้เหตุการณ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือการบุกของยูเครนจริงๆนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ถ่ายตอนตัวเองโดนยิงมาด้วยเนี่ยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเหตุผลแรกก็คือไอ้คลิปที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่เหตุการณ์ส่วนเล็กๆในภาพที่มันใหญ่มากๆนะครับในภาพที่มันโคตรใหญ่เลยไอ้คลิปเนี่ยมันส่วนกันนิดเดียวเท่านั้นแหละแต่ก็เอามาให้ดูเป็นความรู้ว่าเฮ้ยสงครามยุคใหม่เนี่ยเขาสู้กันยังไงนี่คือเหตุผลที่1มันเล็กเกินไปนะครับ2นะครับผมยูเครนเองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ไปทั่วโลกเพื่อยังคงความสนับสนุนของคนทั่วโลกเอาไว้แล้วก็พูดง่ายๆว่า PR ยูเครนดีครับก็คือถ่ายมาเนี่ยต้องการจะเผยแพร่ความคืบหน้าซึ่งตรงนี้ก็ทั้งให้คนทั้งโลกดูแล้วก็รวมไปถึงให้กำลังใจคนยูเครนทำให้คนยูเครนเองเนี่ยยังมีกำลังใจในการที่จะสู้ในสงครามต่อ Public Opinion เนี่ยก็สำคัญต่อประเทศมากๆเพราะถ้าเกิดวันหนึ่งคนบอกโอ๊ยเบื่อสงครามแล้วเนี่ยอยากจะหยุดสงครามอ่ะ รัฐบาลยูเครนอยากจะสู้ต่อก็อาจจะทำไม่ได้ถูกไหมก็อาจจะต้องยอมเจรจาจากเสียงของประชาชนตรงนี้เองเนี่ยก็มีผลมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการคีย์ภาพลักษณ์ที่เข้มแข็งเอาไว้ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญทำให้เหตุผลที่2เลยก็คือยูเครนมีความจงใจที่จะเผยแพร่คลิปเหล่านี้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็รวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับคนในชาติแล้วก็คนนอกชาติเพื่อให้ยังสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆเป็นความตั้งใจของหน่วย PR ของยูเครนเองข้อที่3นะครับผม รัสเซียเองเนี่ยเขาไม่ได้มี policy แบบเดียวกันยังไงล่ะครับเขาไม่ได้มานั่งถ่ายคลิปไม่ได้มาปล่อยคลิปอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เห็นคลิปของทางฝั่งรัสเซียออกมา คือถ้ามันจะถ่ายเนี่ยมันก็มีทั้งสองฝั่งนั่นแหละเพราะดูกันตามภาพรวมมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ยูเครนถล่มอย่างเดียวมันผลัดกันถล่มมันมีเหตุการณ์การบุกของรัสเซียด้วย แต่แค่เขาไม่ได้มาปล่อยคลิปทำให้เราเนี่ยเห็นภาพจากยูเครนซะเยอะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือสื่อส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันเนี่ยก็เป็นสื่อที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งตะวันตกอยู่แล้ว เราก็จะเห็นคลิปจากยูเครนเยอะคลิปแบบอวยยูเครนเนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้พูดกันตามตรงว่าในแง่สงครามเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบเที่ยงธรรมมันไม่ได้มีความตรงหรอกมันมีความเอียงอยู่แล้วนะครับก็4ข้อแล้วถูกไหมนะครับแต่จริงๆเนี่ยทางฝั่งรัสเซียก็มีคลิปเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นจากพวกวากเนอร์ซะเยอะนะถูกไหมวากเนอร์เนี่ยชอบถ่ายคลิปมาอวดนะครับผมโอวีรกรรมตัวเองอะไรแบบนี้แต่เราจะไม่ค่อยได้เห็นจากทางแบบทหารของรัสเซียเลยอ่ะไม่ค่อยจะมีออกมานะครับผมแล้วก็อาจจะมีคลิปหลุดของแบบคนที่แบบทนไม่ไหวออกมาเนี่ยเป็นแบบมาประจานแทนนะของฝั่งรัสเซียแต่ก็ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปเหล่านี้เองเนี่ยไม่ว่าจากฝั่งยูเครนเลยก็ตามเนี่ยหรือว่าจากฝั่งรัสเซียเองเนี่ยมันใช่ว่าจะจริง 100% นะครับเพราะว่าทุกคลิปที่เขาลงมาเนี่ยมันมี agenda อยู่แล้วว่ามันต้องการจะเรียกอะไรต้องการจะทำให้เกิดอะไรนะครับการดูคลิปเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะจากฝั่งไหนก็ตามนะเราจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมและนี่ก็คงเป็นเรื่องราวในวันนี้ที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันนะครับก็คงจะเคลียร์กันแล้วถูกไหมว่าทำไมถึงมีแต่คลิปยูเครนเนี่ยแต่ยูเครนไม่เห็นจะชนะสักทีเลยอ่ะก็ฟังคำตอบกันไปแล้วนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 4,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม 1 ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ